สวัสดีครับ ผมนายสิทธิพงษ์ประดิษฐจา ชื่อเล่นชื่อฟิต เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหก เลขที่สิบห้า ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด หมู่หนึ่ง บ้านขี้เหล็ก ตำบลขี้เหล็ก อำเภอพนมรัตน์ จังหวัดร้อยเอ็ด รหัสไปรษณีย์ สี่ห้าหนึ่งเก้าศูนย์ เกิดเมื่อวันที่ สาม มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ปัจจุบันอายุได้ สิบแปด ปี เคยศึกษาที่โรงเรียนพนมรัตน์พิทยาคม และมาต่อการศึกษาที่โรงเรียนจันทรุเบกษานุสรณ์ อาหารที่ชอบ ก๋วยเตี๋ยว ข้าวมันไก่ ข้าวขาหมู อาชีพที่อยากเป็น เป็นตำรวจ จะไปต่อ จะไปเรียนต่อมหาวิทยาลัย มหาสารคาม สาขา วิทยาศาสตร์การกีฬา